ฝากข้อคิด แก่เราท่านทั้งหลายที่ท่านศาสดานบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ก่อนที่ท่านจะอำลาโลกนี้ไปเนี่ย แกทิ้ง หะดีษ เนาะไว้บทหนึ่ง เพื่อให้เรา ได้นำมาตรึกตรองและก็ปฏิบัติ รุวิยานินนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมอันนะฮูกอนซายายีอุอักวามอนฟีอาคิริซซามานนบีว่าต่อไปข้างหน้ามีกลุ่มชนหนึ่งเกิดขึ้นพี่น้อง ในยุคอาคิริซซามานนบีว่ากลุ่มนี้พี่น้องกับตากูนูวูจูฮูฮุมวูจูฮัลอาดามียีน บรรดาใบหน้าของพวกเขาเหล่านั้นคือใบหน้าของอาโนอาดัมมนุษย์นี่แหละพี่น้อง แต่นบีว่าวากูลูบุฮุมกูลูบัชชายาตีน บรรดาจิตใจของพวกเขาเหล่านั้นพี่น้องครับเป็นจิตใจเล่าบรรดาชายาตีนเล่าบรรดาชัยฏอน แต่ถ้ามองภายนอกนี่เป็นมนุษย์เนี่ยเหมือนกับพวกเราทางเพศพี่น้องครับ แต่ถามว่าจิตใจวันนี้พี่น้องครับเราเคยเช็คอยู่มั่งไหม เป็นจิตใจที่เล่าบรรดาชายาตีนครอบงำอยู่มั่งไหม เป็นจิตใจที่ว่าอยู่ในกรอบหลักการศาสนาอยู่มั่งไหม แต่นบีบอกว่าจิตใจเป็นกูลูบัชชายาตีน ถึงแหละไหมพี่น้องที่รักครับ ผมคิดว่าคงจะถึงเลย ทำไมพี่น้องคนเล้งก็รู้จักหน้าไม่รู้จักใจ นั่งติดกันพี่น้องผมถามว่าเราทั้งหมดเพื่อนเรา100คนพี่น้องครับ ใบหน้ากับหัวใจตรงกันถามว่ายังกี่คน อะไรมาเป็นตัวชนวนพี่น้องทำให้สุนนะตรงนี้ได้หาย กระแสสังคมการเมืองที่แทรกซ้อนเข้ามาซึมถึง หลักการศาสนา จนกระทั่งผมเองพี่น้องว่าไอ้หนังผูกบันอยู่บันนี้เคบันนี้รู้กบได้ไหมพี่น้องเอาเลย เอ้ยอย่างวดมันยาวๆเสื้อลึกๆปันนี้หนังเคนะวะ ผมก็ไม่ประกันพี่น้องครับ เพราะนบีบอกว่าใบหน้าอาดามียินจริงแต่กูลูบุฮุมกูลูบัชชายาตีน ถึงเหลือมาพี่น้องลองตึกตรองดูเถิด ชาบูฮุมชาติรนบรรดาคนนุ่มๆในยุคสมัยอากิริซามานในชาติรนพี่น้องครับทำในสิ่งที่เลวทำในสิ่งที่ชั่วทำในสิ่งที่ผิดต่อหลักการศาสนา นี่ขมากเนาะ ว่าใช่กูฮุมเลคนเชคคนแก่ๆพี่น้องของพวกเขาเล่านั้น ผู้เฒ่าอาวุโสผู้ใหญ่เนี่ย ลายะมุรุลมะรูฟวะลายัลฮาอานิลมุงการ เชิญชวนกันทำความดีห้ามกันทำความชั่วไม่มีพี่น้องครับ พี่น้องลองคิดเลย สาเหตุอะไรวัลลอฮุอาลัมพี่น้องไปเล้งก็แต่ไม่รวม ความจอกหยางเลยก็หาเอาเลย สาเหตุมันมีพี่น้องเนาะที่จะก่อให้เกิดตรงที่ท่านนบีว่านี่ เลยก็ไม่ที่ห้ามใครใช้ทำความดีกันขมาย วัลอัมรุบิลมะรูฟนั่นมุตฮามุน พอมีการชวนกันสร้างความดี ทำความดีเพื่อนใส่ร้ายไปสิ เอาเลย ชวนกันสร้างบาลายชวนกันบูรณะมัสยิดนะชวนกันไปมัสยิดชวนกันทำในสิ่งดีกระแสด้านหนึ่งตีกลับ ไปปล้ำมันทำผู้นั้นนั้นมันเอาผลประโยชน์เข้าตัวอีก5 เซต เนี่ย วัลมุมินูฟีฮิมมุสตัฎอีฟุน คนมุมินจริงๆจากพวกเขาและนั้นในยุคนั้นนบีว่า เป็นมุมินที่อ่อนแอพี่น้อง เนาะเป็นบ่าวที่อ่อนแอ ขณะเดียวกันวันฟาซิกนี่มุชริฟุน ถ้าเคยชั่วเคยเลวเคยฟาซิกพี่น้องทำสิ่งต่างๆที่ขัดต่อหลักศาสนาคนนั้นเป็นคนมีเกียรติ เป็นคนมีหน้ามีตาในสังคมเป็นคนที่สังคมให้การยอมรับ คนฟาซิกพี่น้องอยู่ในสังคมในสภาพมุชริฟุน มีเกียรติแต่มุมินจริงๆพี่น้องยบอ่อนแอ ไม่สามารถที่จะต้านกระแสดังกล่าวได้ วัสซุนนะตุฟีฮิมบิดอะตุนวัลบิดอะตุฟีฮิมซุนนะตุนตีกลับ อะไรที่เป็นซุนนะห์พี่น้องสังคมจะมองว่าไอ้บิดอะ อะไรที่เป็นบิดอะห์สิ่งที่ชั่วที่เลวสังคมจะมองว่านั่นแหละเป็นซุนนะห์ตีกลับแล้วพี่น้องครับ ความดีกลายเป็นความชั่ว เห็นความชั่วเป็นความดีที่เขาว่านั่นเนาะสังคมตะตีกลับเลยก็ตาลปัตรหมด ถึงแล้วมาพี่น้องครับถึงแล้วในยุคของพวกเรา ฟาอินดาซาลิกยุซัลลิตุลลอฮุอะลัยฮิมชารอรอฮุมพอถึงตอนนั้นท่านนบีบอกว่าอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ให้เล่าบรรดาชารอดคนชั่วคนเลวนี้ ได้มาปกครองพวกเราได้มาเป็นผู้นำของพวกเรา วะยัดดะอูคียารุฮุม ซึ่งคนดีๆจะเรียกร้องไปสู่ความดีพี่น้องฟาลายุสตายาบูลาฮุมไม่มีใครที่จะตอบรับ เพราะฉะนั้นพี่น้องที่รักของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทุกท่าน ฝากเป็นข้อคิดในฐานะที่เราเป็นอุมมัตของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม แล้วเราหวังเป็นอย่างยิ่งว่าเราได้รับชะฟาอะห์ช่วยเหลือจากท่านนบี นะแต่ถ้าหากว่าวันนี้เราไม่ยอมลงทุนนะไม่ยอมเสียสละเนาะ แน่นอนเหลือเกินพี่น้องครับวันอาคิเราะห์เนี่ย นะเราจะห่างไกลจากท่านนบี และถ้าหากว่าเรารักนบีและก็หวังความโปรดปรานจากท่านนบีมีอามัลลันมากมายพี่น้องครับเท สามารถที่จะกระทำได้หนึ่งจากนั้นอาลามัตที่เรารักนบีก็คือ อิกซารุศอละอะลัยฮินนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมศอลาวัตแก่ท่านนบีให้มาก เป็นเครื่องหมายว่าเรารักนบีและนบีจะช่วยเหลือกับเรา เพราะท่านนบีบอกว่ามันอะฮับบาชัยอันอักซารอมิงซิกริ ใครที่รัก สิ่งใดพี่น้องครับนบีว่าคนนั้นกล่าวถึงสิ่งนั้นมาก จริงไหมพี่น้องลงเลย ถ้าเรารักนกหลงว่าจุกมากันนั่งตรงไหนก็เราเลี้ยงไอ้ตัวนั้นแหละ ถ้าเรารักไก่เจมาก็เราเลี้ยงเรื่องไก่เจนบีว่าถ้าเรา รักเกมากนี้นะก็คือ ต้องกล่าวศอลาวัตแก่ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมให้มาก ศอลาวัตนี้พี่น้องครับผลบุญคุณค่ามากมาย เนาะ ไม่ไรมันเลวพี่น้องเนาะท่านนบีบอกว่ามันอาสุรตอะลัยฮิฮายาตุฮูเนี่ย ใครรู้สึกว่าฮายัดของเขานี่มันอัตคัด เนาะแน่นอนเราทุกคนมีฮายัดเพและพี่น้องเนาะนี่หนังกันปานนี้นี่เพื่อนว่าต้นบาย ต้นบายอันแต่จับเขาคุยกันจริงกันนะเรือปะน้ำก็เรือบ้านรายเหมือนกันเลยพี่น้องอะ ครบบรบ นะอะไรปะนี่มันยิ้มอยู่ว่าพบกันยิ้มกับพบกับเราดอกพี่น้องลบไปบ้านก็เดินเครียดอยู่เหมือนกัน ผมเชื่อแน่ว่าทุกคนมีฮายัด ในใจกันทุกคน เพราะฉะนั้นถ้าหากว่าต้องการที่จะให้อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาสะสางให้ลุล่วง เนื่องจากอามัลลันพี่น้องทานาบีว่าฟันยุกซิดมินัสศอลาติอะลัยยะ ศอลาวัตให้ฉันให้มาก ถึงศอลาวัตเหล่าเกรดวันนั้นพี่น้องอะพี่น้องลงเล่เกรดอะ มันมีเกรดมันพี่น้องเอาศอลาวัตสั้นพี่น้องเอาศอลาวัตยาวพี่น้องเอาศอลาวัต3ครั้งพี่น้องเอา7ครั้งพี่น้องเอา7เบิ้ล มันมีตรเตบการเรียบเรียงมันมีอยู่มากมาย แต่ด้วยชื่อว่าศอลาวัตนี่ฟาอินนะฮาตักชีฟุลฮูมุมวัลกูมุมวัลกุรูบะนบีว่าเป็นตัวที่ทำให้ปลดปล่อยไปเปิดความทุกข์ความกระวน ความกัดสนความอัตคัดความเกลียด ศอลาวัตสามารถที่จะตักชีฟู บิอิซนิลลาห์ วะตุกซีรุลอารซาก แล้วอัลลอฮ์จะทำให้ริสกีนี้เพิ่มพูนขึ้นมามากมาย วะตักดิลฮาวาอิจและฮายัตต่างๆของเรา ด้วยซาบับศอลาวัตพี่น้องครับอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา ตอบสนองให้ สุดท้ายในวันนี้พี่น้องที่รักของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาทุกท่าน มาอัศอบะกามิลฮัสนะตินฟามินัลลอฮ์วะมาอัศอบะกามินซัยยะตินฟามินนัฟซิก สิ่งใดที่เป็นสิ่งถูกต้องเนาะมาจากอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาสิ่งใดที่ผิดพลาดไปขอมาพี่น้องไว้ณที่นี้มาจากตัวผมเอง นะก็ขอให้อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาตอบแทนความดีงามต่างๆแด่เราท่านทั้งหลายทุกคนก็อย่างเดียวในมัจญลิสแห่งนี้พี่น้องครับอาซัมตั้งใจว่ามัสยิดได้ทำมอลิดชั้นไปลาวนะ อย่าที่เลือกที่กับมากๆเลยนะตั้งน้อยเติบๆพี่น้องอะตั้งใจเนาะกับไม่ร้อยกับร้อยทางใหญ่ไม่ใหญ่เนาะ ฉันไปไม่ใช่อะไรเพื่อหวังความเมตตาตรงนี้ นะเดี๋ยวมันจิตนั้นไปที่หนึ่ง ตั้งกะเอียดนะใส่ในตั้ง20 บาทว่าไม่ลดค่าน้ำมันรถไอ้นี่ผมมั่นใจว่าพี่น้องข้ามพ้นตรงนี้ไปแล้วทำด้วยหัวใจที่เรารักต่อท่านศาสดานบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม